สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 6 นะคะ 6 พฤศจิกายน 2565 นะคะ มาพบกับแนวทางดาวโจนส์ VIP กันนะคะวันนี้ แนวทางต่างๆ แอดลงในช่องสตอรี่อุมารินนะคะ ส่วนแนวทางช่องไดอารี่อุมารินแอดลงแค่ ธูปปู่แล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะคะ เพราะว่า วันนี้แอดไปถวายต้นกฐินนะคะ ต้นกฐินที่วัดนะคะ มีบุญที่บ้านนะคะ แอดไม่มีเวลาลงให้ เหมือนที่แอดย้ำเสมอนะคะ ว่าถ้าแอดทำไม่ทันหรือมีธุระหรือลงไม่ทันแอดจะลงช่องใดช่องหนึ่งนะคะ ถ้าช่องนี้ไม่ลงก็คือไปดูที่ช่องสตอรี่อุมารินนะคะ แอดเห็นอยู่นะบาง คอมเมนต์ที่ว่าเวียนหัวน่ะ ไม่ทราบว่าหมายความว่ายังไงนะคะ เวียนหัวไม่รู้จะไปทางไหนดีเนี่ย เจตนายังไงแอดก็ไม่ มั่นใจนะคะว่าเขา ความหมายว่ายังไง นะคะ พอมาเห็นคอมเมนต์แล้วแอดก็แบบว่า หน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าการทำ YouTube ของแอดนะตอนนี้ แอดไม่ได้เงินสักบาทเดียวนะคะ ไม่ได้สักบาทเดียวเลยจริงๆ ทำฟรีให้เป็นแนวทางให้ สำหรับคนที่ต้องการแนวทางจริงๆนะคะ แต่ถ้าคอมเมนต์ไหนที่บ่งบอกถึงเจตนาไม่ดีหรือความรู้สึกไม่ดีแอดก็ ไม่อยากที่จะให้นะคะ ถ้าช่องนี้ ถ้าไม่พอใจช่องนี้ก็ไปติดตามช่องอื่นได้นะคะ แอดไม่ว่า เพราะว่าแอดไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยจริงๆจาก YouTube แอดลงให้ฟรีๆ แล้วก็แอดก็ทำให้ฟรีๆด้วยนะคะ บางครั้ง เราก็ให้แล้วเนาะ เราไม่ได้อะไร เปิดกลุ่มแอดก็ไม่ได้ อะไร อยากให้แค่แนวทางเฉยๆนะคะ แต่ถ้าไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนะคะ กลุ่มอื่นมีเยอะแยะนะคะ แนวทางอื่นมีเยอะแยะ ที่เขาคิดตังเสียตัง แต่ถ้าไม่พอใจก็ไม่ต้องติดตามแอดนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดู แนวทางดาวโจนส์วันนี้นะคะ ดาวโจนส์วันนี้ตัวเด่นนะคะ 2 4 7 1 6 2 นะคะ วิ่งรูด1กับ7จับวินในตารางนะคะ 1 4 4 1 1 6 6 1 7 2 2 7 6 4 4 6 6 7 7 6 3 6 6 3 นะคะ 9 4 4 9 นะคะ แล้วก็ 6 8 8 6 นะคะ เบิ้ลนะคะทุกคน เบิ้ล 2 2 แล้วก็ 7 7 นะคะ ตัวเด่นนะคะ2 4 7 1 6 2วิ่งรูด1กับ7นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน1นะฟัน1ออก กาจะไม่ค่อยออกอะ ฟัน1นะคะฟัน1อ่ะ ตัวเจาะนะคะ1441 1661 7227 6446นะคะ แอดเน้นนะคะเน้นวิ่งรูดนะคะทุกคนวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูด โอเคก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อถ้าแอดพูดอะไรที่ทำให้ หรือไม่เพราะไม่ดีก็กราบขออภัยด้วยนะคะ ถ้าช่องนี้ไม่ลงทุกคนก็แค่กดไปดูอีกช่องสตอรี่อุมารินก็ น่าจะไม่ลำบากนะคะ โอเคค่ะไปแล้วค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะบ่นแล้วก็ไป <laughs> ไปแล้วค่ะ